โอเค มา สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมทั้งสดแล้วก็ย้อนหลังนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น Build Stormweaver Reverse Chill นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Preview ว่า เล่นแล้วรู้สึกยังไงนะครับ ก็ผมเล่น build นี้มาประมาณ 3 วันแล้ว ก็เป็น build ที่ค่อนข้างรู้สึกดีนะครับ ถ้าใครอยากวิ่งเร็วๆ เนี่ยมันวิ่งได้แบบเร็วมากนะครับ แล้ว damage clear ก็ AOE ก็ดีนะครับ layer สู้บอสก็สบาย ไม่ได้เวอร์แบบ damage one shot นะครับ แต่ว่าสู้สบายแล้วกันนะ โอเค แล้วก็ concept build นะครับ เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน ยิงบอส ก็ไม่ได้เร็วมาก แต่ก็ไม่ได้ช้ามาก แป๊บเดียวบอสตายนะครับ แล้วก็วิ่งแบบเร็วมาก โอเค ผมจะให้ดู เวลาวิ่งแล้วกัน มันวิ่งได้เร็วมากนะ ถ้าเราไม่ชนอะไรนะ เนี่ยมันวิ่งได้แบบ โคตรเร็วอะ <laughs> เห็นไหม วิ่งโคตรเร็วนะครับ เอาไว้วิ่งแบบ วัดที่แบบใครแบบเอาไว้ run บอสอะไรเงี้ย ผมว่าวิ่งวัดแบบ เร็วๆอะ แป๊บเดียว เก็บ map ก็แป๊บเดียวนะครับ เก็บแต้มวัดเพื่อเอาไปแบบ run ก็สะดวกนะ ผมว่าบิวค่อนข้างดีเลย โอเค อีกสัก map นึงนะครับ แต่ map เดี๋ยวนะ map นี้มันค่อนข้างแคบอะ มันน่าจะไม่ค่อยเห็น ว่าการวิ่งเร็วมีประโยชน์ยังไง เพราะว่า map มันแคบ แต่เราไม่ได้วิ่งเร็วตลอดนะครับ เราวิ่งเร็วเฉพาะตอน บิวมันทำงานนะ บิวมันทำงานครบองค์ประกอบเมื่อไหร่ มันก็จะวิ่งเร็ว โอเค เคลียร์แค่นี้ก็พอ แม่งวิ่งเร็วมาก โอเค เดี๋ยวมาสู้ ดูสู้บอสนะครับ ประมาณนี้ ยิงบอส ก็ไม่ได้เร็วมากครับ แต่ไม่ได้แย่ ไม่ได้รู้สึกแย่ เพราะว่าบอสส่วนใหญ่จะโดนแช่แข็ง แล้วก็โดน burst damage แป๊บเดียวตายนะ โอเค ผมเพิ่ง stream มา3 นาที จบไป2 map โอเค ไปดูวัดกันนะครับ เพราะว่า บิวเนี่ยผมเอามาวิ่งวัดเนาะ เนี่ยเอาไว้วิ่งแบบ วิ่งวัดอะมันคือ <laughs> วิ่งวัด อธิบายยังไงดีวะ โอเค ไป ทำรอบเร็วๆ เพื่อจะได้ตีบอสเร็วๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันก็ เข้าสู่ช่วงทำงานเนาะ เราหยุดจากปีใหม่มาทำงาน เราไม่สามารถแบบฟาร์มจุยวัดแบบหนักๆแล้ว มันนาน มันรวยจริงแต่มันนาน <laughs> มันนานก็ไม่ไหวนะครับ เราอยากแบบฟาร์มแบบ แป๊บเดียวชิวๆลุ้น big drop เอาอะไรอย่างงี้นะ ก็เลย มาเล่น build นี้ บวกกับชอบ tech ที่มันแบบเล่นกับการ convert ใน reverse shield นะครับ ที่เป็นสถานะที่ทำให้เราเนี่ยช้าลง พอ reverse ปุ๊บ มันก็ทำให้เราเร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวนะ Architect โอเค 3 ห้อง ใช้เมาส์ค่อนข้างลำบาก เพราะว่าบิวมันเร็วแล้วก็ ผมหันเมาส์ไม่ทัน ปกติผมจะเล่นใน controller นะครับ มันล็อกเป้าอัตโนมัติ โคตรสบาย แค่กดยิงอย่างเดียว <laughs> มันล็อกเป้าให้เองเนี่ย แต่พอต้อง stream ด้วยแล้วมันต้องแบบ นั่นแหละ เอาเปลี่ยนเป็นเมาส์คีย์บอร์ด ก็ไม่ค่อยชินเท่าไหร่ก็ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าบิวมันดูแบบ แปลกๆ เล่นไม่ค่อยพิวเท่าไหร่อะไรเงี้ย โอเค จบ
I have done it. We now have full access.
กุญแจ
Use Shipacalo's console to open a path to the Royal Access Chamber.
วางตรงนี้ แล้วกันใกล้กว่า
From there,
ก
we will be able to gain entry to Atziri's private chambers on our next attempt.
็ โอเคอันนี้ผมจะวางแค่ แถวเดียวนะครับ โอเค
Another medallion.
จบวัดรอบแรก โอเค ห้องปลายทางเรายังอยู่ ธง โอเค ก็กุญแจ ไป ครบองค์ประกอบ สำหรับ ตีอาซิลี
A building that shifts like the sands.
จริงไม่ต้องเคลียร์คลีนมากก็ได้นะครับ เพราะว่า เรามาเพื่อฟาร์มบอสเนาะ ถ้ามันไม่ได้บังทางผมก็ไม่ได้เคลียร์จนคลีนมากๆเท่าไหร่ โอเค กุญแจเปิดตอนเคลียร์4ห้องนะครับ เอาจริงนะ คือผมเลี้ยวไม่ทันเว้ย มันเร็วมาก โอเค โกเลม โกเลม 4ห้องเหรอ เดี๋ยวไปสุด <coughs> ไปสุดทางตรงนี้ก็ น่าจะครบพอดี เนี่ยนะ โอเค อีกห้องนึง ผมนึกว่าสุดละ ทาริส มันกลับ checkpoint ได้เลย เราไม่ต้องเคลียร์หมดก็ได้ โอเค รอแป๊บ
We must never give up.
แผนของเราวันนี้ก็คือ ตีอาซีรีแล้วก็ drop เสื้อ แล้วก็จบวันนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้ว drop เสื้อตัวนึงก็จบเลย
Me alone.
ชิล
You
ชิลแล้ว
stop us.
Let nothing stop you. This is it. Her chambers. I will hold back the legions. Whatever it takes, do not let her leave.
Come now, give unto me your desire. At last, fulfill my soul.
มา เจรีบๆขึ้นมาเร็ว
Succumb to me.
บอสตายแบบ เร็วมาก เพราะว่าเลือดมันไม่เยอะนะ ไม่ใช่บิวเราเก่งนะเลือดมันไม่เยอะ
They don't understand our connection. They could never understand. I am eternal.
โอเค ประมาณนี้นะครับ เวลาสู้บอส
This is how it happens. We must get out of here. Go. Back through the portal.
มา เสื้อ สักตัว
A veritable treasure trove.
เงียบแบบนี้ ฝันไปเถอะไอ้หนู โอเค ประมาณนี้สำหรับ speedrun บอสนะครับ สำหรับใครที่แบบขี้เกียจฟาร์มมันละ ฟาร์มบอสดีกว่าอะไรเงี้ย อยู่นี้ก็ค่อนข้างวิ่งเร็วนะครับ โอเค ต่อถนนขึ้นไปตรงนี้แล้วก็เหมือนเดิม ตี Architect รอบหนึ่งเอากุญแจแล้วก็ตีบอสต่อนะ easy โอเค เรามาคุยเรื่องบิวดีกว่านะครับ เพราะว่าเราโชว์ไปแล้วว่ามันทำอะไรได้บ้าง คือมันวิ่งเร็ว ตีเร็ว damage ก็เคลียร์ดี แล้วก็แช่แข็งมอนทำให้เราเล่นง่ายนะครับ โอเค บิวนี้นะผมไปดูมาจากช่องของลิลลี่นะครับ เป็นคนทำบิวนี้นะครับ ใครที่อยากลองเล่นตามนะครับ ก็ลองไปดูคลิปได้นะครับ คลิปนี้มั้งนี่คลิปนี้นะครับ เขาก็จะอธิบายว่าคลิปบิวมันทำงานยังไง ต้องระวังอะไรบ้างนะครับโอเค ก็เขาทำไว้ค่อนข้างละเอียดนะครับ ลองอ่านดูเนาะ โอเค ซึ่งถ้าใครอยากรู้ข้อมูลคร่าวๆว่ามาทำงานยังไง เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังแล้วกันนิดนึงนะ หลักๆคือเสื้อตัวนี้นะครับ ซีเรนนะ ก็เราสนแค่เอฟเฟกต์ล่างสุดตรงนี้ครับ มันบอกว่า Chill Effect นะครับ ที่ขึ้นบนที่โดนเรานะครับ ที่ขึ้นบนตัวเราเนี่ย มันจะ reverse เนาะ โอเค ก่อนจะมารู้ว่าไอเดี๋ยวนะ chill มัน reverse นะครับ reverse คือการกลับด้านของค่านั้นๆเนาะ โอเค เรามารู้ก่อนว่า chill ทำอะไรได้นะครับ chill effect นะครับ ลดความเร็วโจมตีไล่แล้วก็วิ่ง พอ reverse แล้วนะครับ chill effect มันจะกลายเป็นเพิ่มความเร็วโจมตีไล่แล้วก็วิ่ง นี่คือเอฟเฟกของ reverse นะครับ โอเค เรารู้แล้ว ถ้าเราเล่นเสื้อตัวเนี้ย เวลาเราโดน chill เราจะเร็วขึ้น โจมตีเร็วขึ้นไล่เร็วขึ้นแล้วก็วิ่งเร็วขึ้นเนาะ กลายว่าเราต้องการโดน chill นะครับ พอเราต้องการโดน chill นะครับ ถุงมืออันนึง มันสามารถตอบโจทย์นี้ได้นะครับ ก็คือถุงมือนี้นะครับ มันชื่ออะไรวะ ชาเกรตนะครับ ถุงมือนี้เนี่ย ตอนยังไม่ได้ corrupt เนี่ย มันยังไม่มีอะไรนะครับ พอ corrupt แล้วนะครับ corrupt เราก็เปลี่ยน mod นะครับ มันจะมี mod หนึ่งที่เราต้องการนะครับ ก็คือ ailment ทุกอย่างนะครับ ailment ที่เป็น alignment นะครับ เป็นสถานะผิดปกติทุกอย่างนะครับ ยกเว้น freeze จะกลับมาโดนเรานะครับ ก็จะมี ailment ก็จะมีในส่วนของ ignite shock แล้วก็ chill สุดท้ายก็เป็น freeze นะครับ แต่เราไม่โดน freeze สะท้อนกลับมา แสดงว่าเราจะโดน ignite โดน shock แล้วก็โดน chill ซึ่งกลายว่าเราโดน chill เราก็จะเร็วขึ้น เมื่อเรา chill ศัตรูเรากลับมาโดนเรา แล้วเราก็จะเร็วขึ้นนั่นเอง มาเล่นคู่กัน 2 อย่างนี้แค่นั้นนะครับ เสื้อ ซีรีนแล้วก็ถุงมือชาเกตเนาะ จริงๆมันเข้าบิวได้ตั้งแต่เลเวล16 เลย เนี่ยถุงมือมัน require level 16 เสื้อก็ require level 16 คุณสามารถเล่นได้ตั้งแต่จบ Act 1 นะครับ Act 1 มาฟาร์ม Act 2 คุณก็เข้าบิวได้แหละนะ โอเค แล้วถุงมือเนี่ยหายังไงนะครับ ถุงมือเนี่ย เราไม่ต้องการให้มันมี mod กัน chill นะครับ อันเนี้ยต้องไม่มี เพื่อเราจะได้ buff แบบเต็มที่นะครับ แล้วก็ buff แดงที่เราต้องการนะครับ อย่างที่บอกไป alignment element ทุกอย่าง ที่มีนะครับจะสะท้อนมาโดนเรา อันเนี้ย mod เนี่ยต้องมีนะครับ แล้วก็อีกแถวนึงนะครับ increase freeze duration เนี่ย อันเนี้ยจะเอาเป็นอย่างอื่นก็ได้ ลองหาดูว่ามันงบมันตั้งถูกกว่าหรือเปล่า แต่จริงๆมันไม่แพงนะครับสำหรับ 2 ชิ้นนี้เนาะ ลองดูเอาที่ทุกคนไหวเนาะ โอเค ต่อมานะครับ เป็นในส่วนของเข็มขัด แต่ว่า เดี๋ยวผมให้ดูในเกมดีกว่า เพราะว่าในเกมผมสุดกว่า เข็มขัดนะครับ ก็จะใช้เป็นในส่วนของ สล็อต รองเท้านะครับบูทนั่นเองเนาะ เพิ่มเอฟเฟกต์ 100% นะครับ ก็จะกลายเป็นเราได้ใส่เป็น Movement Speed 5 นะครับ มันจะกลายเป็น 10% แล้วก็ เราจะวิ่งเร็วขึ้นเมื่อ sprint นะครับ จาก 25% เป็น 50% นะครับ แต่ว่า ในส่วนนี้เนี่ย ไอในส่วนของ Soul Core เนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ย ลดในส่วนของ maximum เลือด maximum life นะครับ 10% แต่เราเล่น CI นะครับ 10% ของ 1 ก็คือ 0.1 ต่อวินะครับ แต่ว่าเรา gen นะครับ 22 ต่อวิ ซึ่งกลายเป็นว่าถ้าคุณจะเล่น บิวเนี่ย กับเข็มขัดเนี่ย กับ Soul Core เนี่ย คุณต้องหาในส่วนของ Life Regen นะครับ ที่อยู่ในส่วนไหนก็ได้ Life Regen มันอยู่ในสร้อยก็ได้ รองเท้าได้ แล้วก็หมวกได้นะครับ ลองหาดู ว่าอยู่ในชิ้นไหนแล้วมันเข้ากับคุณได้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับบิว การทำงานก็ง่ายมากๆนะครับ สร้าง damage น้ำแข็งใส่ศัตรูนะครับ ศัตรูก็จะติด chill พอศัตรูติด chill มันก็จะถอนกลับมาหาเรา มันก็จะถูก revert ใช่ปะเขาใช้คำว่า Reflect นะครับ มันก็จะ reflect กลับมาหาเรา พอมัน reflect กลับมาหาเราเสื้อเราก็จะบอกว่า shield ที่โดนเราเนี่ย มันจะโดน reverse ทำให้เราเร็วขึ้นนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการทำงานของ build ซึ่งมันจะทำให้คุณนะเล่นกับ skill อะไรก็ได้ที่เป็นธาตุน้ำแข็ง ที่มีความเสียหายน้ำแข็งที่ทำให้ศัตรูติด chill ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น IceShot คุณจะไปเล่น spear คุณจะไปเล่นกระบองน้ำแข็งก็เอาที่คุณอยากจะเล่นได้เลยนะครับ คือคอนเซปต์ build มันมีแค่2ของ 2 อย่างนะครับ ก็คือเสื้อบวกกับถุงมืออันนี้เนาะโอเค วันนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับการรีวิว build ซึ่ง build มันเร็วมากครับ <laughs> มันเร็วจนผมรีวิวแค่ไม่ถึง 20 นาทีแม่งจบ โอเค อย่างอื่นก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ เราเล่นคือแต่ข้อเสียเนาะ พูดข้อเสียก่อนจากแล้วกัน คือสล็อตเสื้อกับสล็อตถุงมือนะครับ สล็อตเสื้อเนี่ย มันคือสล็อตที่เราเอาไว้ทำป้องกัน ก็คือพวก Energy Shield คือถ้าใส่อย่างอื่นมันได้ Energy Shield เยอะกว่านี้ คุณจะเสีย layer ป้องกันไปค่อนข้างเยอะนะครับ ถุงมือ ไอ้ถุงมือเนี่ยมันเป็น layer ของการทำนั่นแหละ ทั้งป้องกันแล้วก็ damage สามารถหา damage จากถุงมือได้ ซึ่งเราจะเสียตรงนี้ไป มันคือ 2 ชิ้นที่ค่อนข้างสำคัญเนาะนี่แหละ คือสิ่งที่ต้องระวัง แล้วก็สิ่งที่ต้องระวังอย่างต่อมาก็คือ mana ลดเร็วมาก คุณต้องหา node ที่เป็น mana efficiency เพื่อช่วยในการใช้ mana ให้น้อยลงนะครับ ซึ่งผมอัพ node นี้มันได้ increase mana cost efficiency 20%แล้วก็เจิม node นี้นะครับ mana cost efficiency เมื่อเราใช้ attack อยู่นะครับ มันจะทำถ้าเราใช้ skill attack เราแป๊บนึงนะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิด มันคือการที่เราจะใช้ mana น้อยลง ถ้าขวด mana ทำงานอยู่ ซึ่งขวด mana เราทำงานอยู่ตลอด เพราะว่าเราใช้ขวด rare ตัวนี้ พอเราขวดเราทำงานอยู่ตลอด แล้วเราโจมตีด้วย skill attack มันจะทำให้เราใช้ mana น้อยลง ประมาณนี้นะครับสำหรับเทคที่ผมเอามาช่วยในเรื่องของ mana แล้วก็เวลาตีบอสนะครับ เม็ดนี้ช่วยได้เยอะเลยนะครับ mark เอาไปใส่กับ mark นะครับ พอเรา mark ศัตรูแล้วเราโจมตีนะครับ เราจะดูด mana 5%บอกเลยว่าของโคตรดีช่วยได้เยอะนะครับทำให้เราไม่ต้องกดขวด mana เติม mana ตอนตีบอสเนาะโอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ build บิวอะไรนะ Reverse Chill นะครับ Stormweaver เพื่อใครถาม จำเป็นต้องเป็น Stormweaver ไหม จริงๆ เล่นกับคลาสอะไรก็ได้ แต่ Stormweaver จะทำให้เราได้ Shield Magnitude เพิ่มนะครับ จากถ้าบิวอื่นๆนะครับ อาจจะทำได้แค่ Shield ประมาณ 50% แต่ Stormweaver ทำได้ 75% แสดงว่า Stormweaver จะเร็วกว่า นั่นเอง แค่นั้นเองนะครับ เร็วกว่าแรงกว่า มันได้ Magnitude Shock ด้วยนะครับ เวลาเราช็อคศัตรู เราก็จะตีแรงขึ้น มันเลยเหมาะกับ Stormweaver ที่สุด แต่คลาสอื่นก็เล่นได้นะครับ ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ส่วน Lineage Gem ก็เอาที่งบคุณไหวนะครับ <laughs> เห็นที่ผมใส่แล้วแบบ มันก็แพงแหละ แต่ว่าเอาที่คุณไหว จริงๆมันไม่ต้องใส่ก็ได้ อันเนี้ยไม่ต้องใส่ก็ได้ ผมเพิ่งซื้อมาวันนี้เลย Agrita 4 อันนี้ก็มีผลแค่กับบอสเนาะ กับมอนก็ไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ ไม่ได้แรงขนาดนั้น ส่วนอีขนนกนี่ก็ คีเรามันก็ไม่ได้เยอะนะ crit ประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ จริงๆขนนกเนี่ยทำให้เราทำ crit ได้แค่ 50% เนาะ แต่ไอ้ 50 ผมยังทำไม่ถึงเลย แล้วก็ตัวนี้ถ้าอยากให้มีที่สุดก็คือชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้เนี่ยได้ more damage 30% เมื่อใส่เป็น weapon 2 นะครับ มันจะได้ more damage 30% นั่นเอง แต่ลด attack speed ลด attack speed ไม่ได้มีผลกับเราเพราะว่านั่นแหละ เมื่อเราชิวมอนแล้วเราก็จะยิงเร็วแบบโคตรเร็วอะนะครับ โอเค ฝากไว้เท่านี้แล้วกัน รีวิวบิวสั้นๆนะครับ ไปแล้ว ไว้เจอกันใหม่กับบิวหน้านะ ลีกนี้สนุกนะ ผมได้เล่นหลายบิวมากๆนะครับ แล้วก็ยังมีบิวที่อยากเล่นอีกเยอะเลย ผมก็จะเล่นเรื่อยๆ แล้วก็อาจจะมาไลฟ์ทำคลิปไว้เรื่อยๆนะครับ ให้ตัวเองดูเนาะ ไปแล้ว ไว้ดูแบบวิวัฒนาการตัวเอง ว่าตัวเองพัฒนาขึ้นไประดับไหนแล้วในแต่ละลีกนะครับ